อีกหนึ่งโครงการดีๆครับคุณผู้ชมนะฮะกรมการข้าวเขาบอกว่าเขาจะมีการแจกเมล็ดพันธุ์นะครับกับเมล็ดพันธุ์ข้าว
ค่ะ
หก สายพันธุ์นะจำนวน สองพัน กว่ากิโลกรัมเลยในงานพระราชพิธีมงคลนะครับจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในวันที่ สิบหก และก็วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับ ไปติดตามกันต่อเลยนะครับนายณัฐกฤษของทิพย์ครับอธิบดีกรมการข้าวเปิดเผยนะครับว่าเนื่องในวันพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญนะครับในปีนี้กรมการข้าวขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนำเมล็ดพันธุ์ข้าวทรงปลูกพระราชทานทั้งหมด หกพัน ด้วยกันจำนวน สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ กิโลกรัมนะครับนำเข้าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนังคัลแรกนาขวัญซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ครับและก็นำไปบรรจุซองพลาสติกจำนวน สี่แสน ซองเพื่อแจกจ่ายให้กับผู้ที่สนใจและก็ชาวนาทั่วประเทศรับไปเป็นมิ่งขวัญและสิริมงคลก็จะประกอบไปด้วยข้าวหอมมะลินะฮะหรือว่าข้าวดอกมะลิเนี่ยหนึ่งร้อยห้าจำนวน ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัมบรรจุ แปดหมื่น ซองนะครับข้าวประทุมธานีหนึ่งอ่าข้าวชื่อว่าข้าวปทุมธานีหนึ่งนะฮะจำนวน สามร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัมบรรจุ หกหมื่นเจ็ดร้อย ซองข้าวกขสี่สิบสาม จำนวน สามร้อยแปดสิบหก กิโลกรัมบรรจุ เจ็ดหมื่นสองพันห้าร้อย ซองครับข้าวกขแปดสิบห้า จำนวน ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัมบรรจุ เก้าหมื่นแปดพันหกร้อย ซองและข้าวกขแปดสิบเจ็ด จำนวน สี่ร้อย กิโลกรัมบรรจุอยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อย ซองและข้าวกขหกครับจำนวน เจ็ดสิบสาม กิโลกรัมบรรจุ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ซองครับ
และสำหรับประชาชนท่านใดนะคะที่สนใจพันธุ์ข้าวพระราชทาน สามารถที่จะสอบถามได้ที่กรมการข้าวกองเมล็ดพันธุ์ข้าวที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หก หนึ่ง สาม เจ็ด เก้า สี่ และศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง ยี่สิบเก้า แห่ง ศูนย์วิจัยข้าวทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่ง และสถาบันวิทยาศาสตร์ข้าวแห่งชาติจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ที่สนใจยังสามารถรับเมล็ดพันธุ์พระราชทานผ่านทางการลงทะเบียนออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์กรมการข้าว จนถึงวันที่ สาม พฤษภาคมนี้นะคะ โดยสามารถรับพันธุ์ข้าวพระราชทานได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้ค่ะ ที่จุดให้บริการที่ได้ลงทะเบียนไว้ โดยจะโดยกรุงเทพมหานครนะคะ สามารถรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานได้ที่อาคารที่ทำการกรมการข้าวชั้นที่หนึ่ง และส่วนภูมิภาคก็สามารถที่จะรับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดทั่วทั้งประเทศเลยค่ะ
ใช่แล้ว